แล้วมาดู Easy Fight Top 10 ศึกดวลโคตรมหาเทพเซิร์ฟเวอร์ 517 ศึกดวลจะต้องบอกเลยว่าโปเต้ XD ในอาทิตย์นี้มาแบบผยองเดชฟูบุกิร่าง SSR โตตึงโตแม่โคตรโหดโคตรอันตรายสร้างปาฏิหาริย์ช็อกโลกมาแล้วและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Richman Shop นะครับผมต้นถูกตะวันเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมต้นถูกคุณเติมเองเยอะบ้านนะครับแพ็กเกจ 3,300 บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2,759 บาทเท่านั้น พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับบอกเลยว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมใครอยากได้จัดกันไปและเรามาดูศึกเดินตึงๆกันครับผมอันดับที่ 10 ครับเริ่มมาอันดับที่ 10 ครับผมทางฝั่งไลออนครับเจอกับ NU ครับพลัง 16 ล้านเจอกับ 21 ล้านครับแล้วดูครับตรงนี้ครับทนุซัสมากิครับผมคืน Ultimate Skill ไปครับผมแล้วดูติดสถานะฟอร์ทั้งหมด 5 ตัวละครครับฟูเมงไรเดอร์ทางฝั่งของ NU เหมือนจะสวนคืนจังหวะนี้ไล่ความเร็วให้ฟูบุกิพายุครั้งมาจังหวะที่ trade คืนกลับมาแล้วก็โดดเข้าไปโอ้โห2,800,000 damage ครับแตกหมดทีมครับผมนอนเทงเต้งไปเลยครับจากที่เสียเปรียบครับโดนซัดทีเดียวหมอบยกทีมนะครับผมด้วยความแรงของฟูบุกิของเขาครับโอ้โหนี่ครับผมแล้วแทงท็อปมาสเตอร์อบรัดเรียบร้อยครับ อันดับที่ 9 ต่อมาครับผมเป็นทางฝั่งศึกดวงปีศาจกันบ้างนะครับผม MF เจอกับลุงนัท M79 ครับพลัง2,400,000 damage เจอกับ1,800,000ครับโอเคด้านนี้ครับผมโซนิกไล่เปิดมาก่อนความเร็วเร็วกว่าแล้วก็จู่โจมอีกาซานายต่อยอัดกิโรกิโรมาจังหวะที่2,700,000 damage เรียบร้อยครับผมนอนเทงเต้งไปแล้วครับแล้วฝั่งสี่เงา trade มาอีกหนึ่งครั้งครับผมอันนี้เป็น skill ไปหนึ่งทีโอ้โหใส่ทั้งฝั่งฟินิแมนแต่ว่าไม่ตายครับและด้านนี้ครับผมจะเป็นการสวนของทางฝั่ง MF ปาดหน้าเค้กจังหวะนี้1 ล้าน damage เรียบร้อยครับมาต่อตรงนี้แซ่ฟาทะลุหาจะโกยให้สื่อตอกส้นมาจังหวะนี้โอ้โห7 ล้าน damage ครับผมเรียบร้อยครับแล้วมาตอนนี้จู่โจมบ้าคลั่งครับและอีกาสนายไล่ต่อยปืบปาบปืบปาบ3,600,000 damage ตายไปแล้วนอนเทงเต้งไปเลยครับแล้วมาตรงนี้ครับผมมาอีกหนึ่งครั้งครับแซ่ฟาทลายภูผาอีกครั้งหนึ่งยับเข้าไปเต็มใส่แมลงสาบโอ้โหเรียบร้อยต่อมาอันดับที่ 8 ครับผมไปดูกันเลยครับอันดับที่ 8 เป็นศึกดวงปีศาจครับผมฝั่งสีเงาเปิดมาจากทางฝั่งกินลาเต้ครับผมเจอกับดอฟฟี่ครับกินลาเต้เจอกับดอฟฟี่แล้วมาตรงนี้หงลูกไฟอันนี้เป็น skill trade ขึ้นกลับมาแต่หัวหน้าก่อนจังหวะนี้เกลวินยืนเซเซครับแล้วก็อีกาสนายจู่โจมบ้าครั้งโอ้โหตรงมานี้2,200,000 damage ครับผมแล้วมีการสวนมาจากทางฝั่งของโซนิกของดอฟฟี่ดอฟฟี่ฝั่งสีเงา trade ขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหตายเหมือนกันครับแล้วอันนี้เป็น skill มาจู่โจมบ้าครั้งจากทางฝั่งของดอฟฟี่ดอฟฟี่โอ้โหตบใส่ฟินิกแมนครับแล้วลูกเตะราชันครับลูกเตะราชันเตะอัดมาใส่นักมวยปั้มโอ้โหยังยืนไหวอยู่ครับแล้วโดนพิกัดก่อนครับผมหมดทีมครับแล้วจู่โจมบ้าครั้งต่อยมาจังหวะนี้ดอฟฟี่ยืนไม่ไหวครับผมปิดเกมไป อันดับที่ 7 ต่อมาครับ เรายังอยู่กันในศึกดวลปีศาจครับ มาดูตรงนี้ฝังสี่เงา ฝังสี่เงาอันนี้ skill ใส่โจเซมาตรงนี้ไปเหมือนกันทั้งฝั่งไฮเปอร์ครับ เอาเรื่องจัดๆแล้วฝังสี่เงาซ้ำมาปาดหน้าเค้กจังหวะนี้โอ้โหปาดเป็นล้านครับ โอ้เรียบร้อยครับนีโอเจนครับผมโดนอัดเอาเต็มเต็มหน้าเรียบร้อย5,600,000 damage ครับผมปิดเกมไปแบบนี้ไม่น่ารอดครับเลยจู่โจมบาครั้งต่อยแต่อาชูราเข้าไปต่ออีกหนึ่งครั้งผม5,100,000 damage แล้วระเบิดแตกไปเรียบร้อยครับทางฝั่งกัดกร่อนครับนีโอเจนมาต่อที่อันดับที่ 6 ครับ อันดับที่ 6 ครับเว็กสเตอร์ครับเจอกับ NU ครับและเว็กสเตอร์ครับผมใช้มูเมนไรเดอร์เร่งอันนี้เป็น skill เร่ง speed มาแล้วก็จะติด crash ครับทางฝั่ง NU สวนขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าพายุคลั่งจากทางฝั่งของเว็กสเตอร์เปิดมาก่อนจังหวะแรกปื้มมา2,600,000 damage แรงครับแรงจัดๆเลยครับแต่ว่าฟูบุกิตัวร้ายครับฟูบุกิตัวร้ายของทางฝั่ง NU เอาบ้างปับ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 โอ้โห2,800,000 damage trade ขึ้นกลับมาเรียบร้อยครับเจอสถานะทานนะผมเจอสถานะสนามพลังครับโอ้โหระเบิดแตกไปเลยครับแล้วกาโร่ไล่ ultimate skill ลำมวยจีนมาแตกเหลือแค่ดักชายครับแล้วเด็กดอกมากระทืบเรียบร้อยปิดเกมไปครับผม อันดับที่ 5 ครับ มาดูอันดับที่ 5 กันต่อในศึกโดนฮีโร่ครับ ระหว่างทางฝั่งของ 330 Life เจอกับบาสครับผมในเกมนี้ฮะพลัง 2 ล้านเจอกับ1ล้าน8แสน damage กาโลไล่ trade คืนกลับมาบอกเลยว่าคู่นี้สวนกันไปสวนกันมาแบบจังหนักครับ แล้วมาปาดหน้าเค้กมาก่อนเลยพายุ1,500,000 damage ครับไล่คอใส่หัวกระบองเหล็กไล่ตีหน้าหนึ่งทีครับผมนี่ phase ที่ 1 ครับ แล้วแฟดประกายแสงโจมตีขึ้นแสงปาดแถวหน้าประจังหวะนี้โอ้โหยังได้อยู่ครับ มาตรงนี้ฮะแล้วก็พายุครั่ง trade คืนมาเหมือนกันใส่ทั้งฝั่งของ 3303 Life มาตรงนี้1ล้าน6แสน damage โอ้โหแล้วปล่อยหมัดลำมวยจีนมาลำมวยจีนจังหวะนี้ trade คืนมา 350,000 damage ครับ 350,000 damage แล้วซอมบี้แมนไล่ยิงมากระดูกหักสีแดงอยู่ด้านหน้าครับผมดักชายไล่ตบหน้าทางฝั่งฟุบุกิ SSR ไปครับ1ทีแล้วยิง trade คืนมา1ครั้งฟุบุกิเกือบแตกมาจังหวะที่2ครับแล้วยังไงฮะไล่ทิมแทงมาแล้วระเบิดแตกโอ้โหแฟดประกายแสงครับไล่โจมตีนะครับผมทำให้มีการสนามพลังระเบิดแตกไปเลยครับเราไล่ตบหน้าไล่ตบหน้า3ทีแปะแปะแปะเรียบร้อยต่อมาอันดับที่ 4 ครับผมเรายังอยู่กันในศึกโดนฮีโร่ครับ330ไล่ครับผมเจอกับคิมิโนโตะฮะคิมิโนโตะไล่แทงมามีแฟดล่าง 2 ด้วยครับผมด้านนี้ครับแต่ว่าอาวุธเฉพาะไม่มีนะครับแล้วบทเพลงบันดาลใจไล่เร่งความเร็วมาตบหน้าโอ้โหตบหน้ามา1เม็ดแล้วขึ้นหินทำลายฟ้าขึ้นหินทำลายฟ้าปึ๊บมา 1,300,000 damage แล้วโอ้โหสนามพลังแรงมากครับแล้วอยู่พายุคลั่งจากทางฝั่งของคิมิโนโตะฮะคิมิโนโตะมา1,200,000 damage โอ้โหโถม damage รัวๆครับ จรวดอัลลอยยกขึ้นทุ่มมาจังหวะนี้โอ้โห180,000โอ้และด้านนี้ครับผมลัวแขนอรมานจากทางฝั่งเด็กดอกเด็กดอกลัวแขนอรมานไม่ติดครีนะครับผมใช้ไม่ได้ครับผมโอ้โหอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งจีนอสไม่ขึ้นครับ และพายุคลั่งจากทางฝั่งของ333 สูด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 ไหลโอ้โห1,100,000 damage trade ขึ้นมาแต่ว่าตัว damage ยังไม่ตายครับแล้วสะบั้นแขนยิงใส่แฟดประกายแสงหลบโอ้โหหลบไม่ได้ครับ damage มันช่างรุนแรง แล้วบทเพลงบันดาลใจครับ ไล่ตบหน้าแบะแบะ3 ทีแบะแบะแบะแล้วพายุคลั่งมาแล้วพายุคลั่งปั๊บ460,000 damage โอ้เกือบแตกแล้วเลื่อนหินทำลายฟ้าครับจากทางฝั่งของทัศมากิร่าง2ยังไม่ตายครับแล้วอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งของระเบิดปืนจักรกลของจีนอสครับจีนอสระเบิดปืนจักรกลของฝั่งคิมิโนโตะยิงมาอัดมาโอ้โหเกือบแตกครับแล้วด้วยฝั่งนั้นโดนสนามพลังโดนสนามพลังมาแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าอีกแล้วครับทัศมากิ V2 เลื่อนหินทำลายฟ้ามา 370,000แต่สนามพลังมันช่างระยำใจจริงๆโอ้โหปิดเกมครับ ชนะไปแบบฉิวเฉียดครับผม ต่อมาอันดับที่3ครับอันดับที่3ครับผมกลับมาเจอกันในศึกดวงปีศาจครับโคอี้เจอกับกีลาเต้ครับมาดูความโหดของโคอี้โคอี้มาคำสั่งทำลายจากเกโรเกโรปึ๊บปรับปึ๊บปรับมาโอ้โห1,600,000ครับแล้วอีกาซานายต่อยอัดอัดอัดเต็มเต็มเน้นเน้น4,900,000ครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับอู้ damage 4,900,000ในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับแล้วฝังสี่เงาใส่ทั้งฝั่งของราชาซีฟู้ดครับผมไม่กระทบกระเทือนครับ มาตรงนี้กีลาเต้หงลูกไฟหงลูกไฟมาจังหวะนี้โอ้โห480,000 damage แล้วจู่โจมบ้าคลั่งปับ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 เน้นๆเข้าที่หน้าใส่โกเกสึแต่มีโล่ครับคอทางฝั่งของคอเกริวกันชุบนะครับผมโอ้โหอย่างนี้สู้ยากครับไล่โจมตีเกลวินเตะอัดมาแล้วโดนระเบิด toxic ต้องบอกว่ากัดกร่อนรัวๆครับแล้วเกลโร ultimate skill ปึ๊บปรับ 660,000 damage โซนิก บินไปสวรรค์แล้วครับมาตรงนี้ครับผมนอนไปคุยล่างมะม่วงฮะไล่เตะมา 120,000 damage แล้วก็แยบไปอีกหนึ่งครั้งโหลเต็มๆแล้วปิดเกมครับ มาต่อกันในอันดับที่2ครับกลับมาในศึกโดนฮีโร่ครับผมโปเต้ XD ครับผมเจอกับคีมิโนโตะครับผมในเกมนี้ครับมาดูนะครับตรงนี้แฟลชประกาศแสงไล่ปาดมาก่อนนะครับบล็อกลูกไฟเป็นหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับผมทางฝั่งคุณโปเต้ฮะแล้วโปเต้เร่งความเร็วมาจากหน้ากากหวานแต่ว่าโอ้โหฝั่งของทางฝั่งคิมิโนโตะครับเล่นความเร็วมาแต่เขาเล่นความเร็วกลับครับผมโอ้โหดูฮะ ตัว speed แล้วไม่ต้องชงไม่ต้องใช้เยอะนะครับผมโอ้โหแต่ละตัวนี่เร็วแทบจะตัน ต้องบอกว่าเป็น The Flash ครับแล้วดูครับโถม skill มาแต่คุณโปเต้พายุคลั่งอัดหน้ามัน1,300,000 damage ครับแต่เนื่องจากใส่เป็นสายความเร็วนะครับผมทำให้ damage เนี่ยมีไม่ค่อยมากครับแล้วระเบิดปืนจักรกลครับเช็คโฮจากทางฝั่งเจนอสครับเจนอสยิงมา560,000 damage ครับ อู้ทางฝั่งคุณโปเต้ฟุกิครับเลือดยังเต็มอยู่ครับผมบอกเลยว่าตัว bug จริงๆครับฟุกิตัวนี้ ยังไม่ตายครับแล้วดูครับพายุคลั่งใน phase นี้พายุคลั่งจากคุณโปเต้บึ้มมา1,600,000 damage แฟตประกาศแสนนอนเทงเต้งไปแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับผมไม่หลบครับหลบไม่ได้ครับผมหลบแบบดิจิตอลหลบไม่ได้ครับเจอแบบนี้ครับผมแทบจะจุ้งหนักฮะ มา phase 2มาต่อครับผมทางฝั่งของคิมิโนโตะไม่มีความเร็วของแฟตประกายแสงแล้วครับมีแค่ทัสึมากิ V2 ที่เร่งเป็นโจมตีความเร็วครับแล้วคุณโปเต้เร็วกว่าแล้วพายุคลั่งอัดหน้าใส่ทัสึมากิมาตรงนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ แตกไปเลยครับผมในเกมนี้ฮะแล้วเช็คโก้ยิงคืนกลับมา 110,000 damage ครับแล้วจรวดอลอยจรวดอลอยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอัดนั้นเต็ม 77,000ครับ มาแล้วครับตอนนี้ trade คืนมาเหมือนกันครับทางฝั่งคุณโปเต้คุณโปเต้โอ้โหปากไปอีกหนึ่งทีโปเต้ XD มานิดไล่จิ้มหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหแล้วดูตรงนี้ phase ที่3ครับเร่งความเร็วตอกย้ำความแรงตอกย้ำความโหดตอบย้ำว่านี่แหละฟูบุกิโนหนึ่งของเซิร์ฟครับเรามาดูตรงนี้ฮะฟูบุกิเอาแล้วครับผมพายุคลั่งใน phase นี้ปึ๊บปับปัดตึงมาโอ้โหหนึ่ง target เกือบ400,000ครับอันดับที่1ประจำสัปดาห์นี้ครับลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแบบโคตรจะลุ้นลุ้นแบบเยี่ยวเหนียวครับโปเต้ XD เจอกับกระสอบทรายครับผมทีมผมเองฮะด้านนี้แฟดประกายแสงครับผมบอลลูกไฟไปก่อน3 damage ครับผมแล้วพายุข้างผมเปิดไปก่อนจังหวะแรกครับผม phase ที่1ครับควงใส่คุณโปเต้อัดมาเต็มหู2,300,000 damage บอกเลยว่าไม่ใช่เบาๆครับ2,300,000 damage นะครับแต่ดูจังหวะสวนของโปเต้ XD ครับบทเพลงบันดาลใจไล่ตบหน้าปูบอมไล่ตบหน้าแฟดประกายแสงครับโอ้โหนี่แหละครับเจอต้นเหตุแล้วครับผมต้นเหตุฮะโอ้โหเจอตบหน้าแบบนี้ max HP มันหายครับแล้วยิงขีปนาวุธตรงนี้ยิงขีปนาวุธเร่งความแรงเร่งโจมตีมา trade ขึ้นกลับมาครับแล้ว Ultimate Skill ใช้ไม่ได้ใน phase แรกครับผมเนื่องจากว่าโดนบอลลูกไฟของคุณโปเต้แล้วจรวดอลอยไล่ทุ่มมาจังหวะนี้ปึ๊บมาโอ้โห ยังไม่เข้านะครับผมโล่ค่อนข้างที่จะแข็งมากครับแล้วก็หวดไปหนึ่งทีครับทางฝั่งแทงท็อปมังสวิรัตครับ มาต่อกันใน phase ที่2ครับ มาตรงนี้ phase ที่2ครับแฟดประกายแสงครับผมไล่เปิดเหมือนเดิมครับแรงแฟดไล่โจมตีแทงคุณโปเต้มาโอ้โหแทงไม่เข้าครับแหมโล่มันหนาจริงๆแล้วระเบิดใส่ปูบอมเกือบแตกเหมือนกันครับพายุคลั่งใน phase นี้5 target จากทางฝั่งของกระสอบทรายโอ้โห2,600,000 damage แต่ฟูบุกิของคุณโปเต้ครับยังรอดอยู่ครับผมท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ครับจังหวะสวนครับจังหวะพลิกเกมพลิกตะโลกครับแล้วก็เล่งตบหน้าทางฝั่งของฟูบุกิของผมไปฮะทำให้เลือดน้อยมากเลยครับทั้งแฟดประกายแสงทั้งฟูบุกิเลือดน้อยทั้งคู่ครับแล้วพายุข้างจากคุณโปเต้ควงสว่านอัดมา1,900,000 damage เรียบร้อยครับโอ้โหแฟดประกายแสงครับผมหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบไปคุยกับล่างมะม่วงครับโอ้โหนี่ครับไม่สามารถหลบสนามพลังจากทางฝั่งฟูบุกิที่เป็น passive สุดท้ายได้ครับโอ้โหแล้วแตกไปเลยเนื่องจากว่าโดน ดีครับโดนไอ้ตัวร้ายครับไอ้ตัวร้ายตัวนี้แหละครับผมไล่ตบหน้าทำให้เลือดน้อยครับโอ้โหมันร้ายจริงๆครับแล้วยิงขีปนาวุธมาตรงนี้ trade ขึ้นมาฟูกิรอบนี้3 target ครับโอ้โหแต่ว่าคุณโปเต้อัดมาก่อนเลยไม่มีสิทธิ์ตอบโต้แล้วก็ปักหนึ่งทีโอ้ยังยืนได้อยู่ครับแล้วพายุคลั่งทางฝั่งผมคืนกลับมาคืนกลับไปจังหวะนี้โอ้โหโล่มันแข็งเกินไปครับเอาไม่ตายครับผมแฟดประกายแสงก็เอาไม่ตายครับโอ้โหนี่ฮะแม่มันเดือดจริงๆครับแล้วดูครับหน้ากากหวานของทางฝั่งคุณโปเต้ ไล่ตบมันในเฟสที่4โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นเยี่ยวเหนียวครับผมและตรงนี้ฮะจังหวะพลิกนรกของคุณโปเต้สร้างปาฏิหาริย์ตบมาหนึ่งทีปิดเกมครับโอ้โหต้องยอมแกจริงๆครับ โอ้โหสัปดาห์นี้ครับผมต้องให้แกเลยครับผมคุณโปเต้ XD ครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมเป็นไปตามสูตรนะคุณโปเต้ XD ครับผมได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ในสัปดาห์นี้ครับก็ต้องบอกว่าสมมงสมศักดิ์ศรีครับผมสำหรับคุณโปเต้ XD ครับฟูบุกิของจริงครับ